จปทจปทจปทชวนแม่พ่อมาร่วมล้อมวง ร่วมให้ข้อมูลตรงตรง
ร่วมให้ข้อมูลตรงตรง
พวกเราเสริมส่งจัดเก็บข้อมูล
พวกเราเสริมส่งจัดเก็บข้อมูล
จปทความจำเป็นพื้นฐานเก็บกันทุกบ้านทุกครัวเรือนพี่น้องอย่าได้แช่เชื่อ
ครับพี่น้องชาวเชียงใหม่ครับ ตั้งแต่วันที่1 ธันวาคมจนถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ปีหน้านะครับ กระทรวงมหาดไทยก็ได้กำหนดให้ ทุกจังหวัดนะครับออกเก็บข้อมูลจปฐ.นะครับ เป็นข้อมูลพื้นฐาน ของครัวเรือนต่างๆในทุกจังหวัดพร้อมกันทั่วประเทศ ก็ต้องขอความร่วมมือพี่น้องชาวเชียงใหม่ ทุกท่านทุกครัวเรือน ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่อาสาสมัครของ กระทรวงมหาดไทย นะครับที่จะเข้าไปสอบถามข้อมูลจปฐ.ข้อมูลพื้นฐานของท่าน นะครับให้ข้อมูลที่เป็นจริง เพื่อจะเป็นข้อมูลพื้นฐานในการที่เราจะได้นำข้อมูลเหล่านี้ไปวางแผนในการพัฒนาประเทศ ที่ถูกต้องต่อไป ขอความร่วมมือด้วยนะครับ
จปทจปทจปทชวนแม่พ่อมาร่วมล้อมวง ร่วมให้ข้อมูลตรงตรง
ร่วมให้ข้อมูลตรงตรง
พวกเราเสริมส่งจัดเก็บข้อมูลพวกเราเสริมส่งจัดเก็บข้อมูล